เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่วันนี้หลวงปู่ขอนำทุกท่านมากราบไหว้พระณวัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ กับขอเชิญทุกท่านกราบขอพรอันเป็นมงคล ได้ตามปรารถนาครับ โอ้เข้ามาในนี้ จะสาธุ เจอน้องเหมียว น้องเหมียวเข้าต้อนรับเลยนะลูก น้องเหมียว น้องแม่เหมียว แม่เหมียวต้อนรับเลยน้องเหมียวเด็กวัดลูก เด็กวัดต้อนรับเลยลูกโอ้นั่งในพรม นั่งอยู่ในพรมนั่นดีเลย นั่งอยู่ในพรมอย่างดีเลย ไหนลูกดูเรื่องนี้ ทักทายกันหน่อยลูก ทักทายกันหน่อยเมียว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  ไหนลูกเออ ไหนดูดิ ทักทายหลวงปู่หน่อย ทักทายหลวงปู่หน่อยอ่า ทักทายหลวงปู่หน่อยหลวงปู่ วัดหลวงปู่มีเพื่อนเยอะแยะเลย โอ้ยโอ้ยตุ้ยหน่อยตุ้ยหน่อยตุ้ยหน่อย ตุ้ยหน่อยตุ้ยหน่อยตุ้ยหน่อย ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเหรอโอ้ย วันทวนสมบูรณ์ดีครับ อยู่กับวัดอยู่ที่วัดนี่เนาะ เป็นเด็กวัดนั่งต้อนรับอยู่กลางศาลานี่เลยครับ นั่งอยู่ต้อนรับอยู่กลางศาลากลางมณฑปนี่เลย ไปละเนาะ ขอโชคดีนะลูกเด้ออยู่ดีมีสุขนะ ครับก็ขอทุกท่าน กราบไหว้พระขอพรได้ตามปรารถนานะขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่าน ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ ได้มีโอกาสได้ ไม่มีโอกาสได้ไหว้พระด้วย ด้วย เวลาที่มาก็ขออนุโมทนากับหลวงปู่ที่ได้ถ่ายทำคลิปตรงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้กราบไหว้พระ ตามสมปรารถนา ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด น้องเหมียวหลวงปู่กลับมาแล้วลูกนะปู่ไปแล้วครับหลวงปู่ไปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมเนาะโชคดีมีชัย สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเถิด
บาท
โอ้เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว เหมียวอีกหนึ่งเหมียวอยู่นี่เป็นอะไรลูกโอ้ยขน เป็นอะไรเนี่ยเป็นเลื้อนลูกเลื้อนโอ้โห มีใครใส่ยาให้เหรอลูกเหรอ หืม ไม่มีใครใส่ยาให้เลย เออเหมียววัดเหมียววัด เจ้าเจ้าเจ้าครับครับครับ มีใครถ่ายรูปให้ มีใครใส่ยาให้เลยหลวงปู่ขอถ่ายรูปหน่อยเนาะ <laughs> เป็นโรคเรื้อนโรคผิวหนังโอ้ย ใครอยู่แถวนี้มีใครใส่ยาให้หน่อยลูก หืม โอ้ยอ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้ว ไม่มีใครใส่ยาให้เนาะมีใครรักษาให้เลย อยู่แบบ อยู่แบบธรรมชาติพอเพียงพอเพียงเป็นเด็กวัดนะเนาะ เด็กวัดเนาะ อืมเจ้าเหมียวเหมียว เจ้าเหมียวผู้น่ารักผู้น่าสงสารเป็นเด็กวัด แต่ไม่ได้รับการรักษานะเป็นแผลหมดเลย เดินตามมาเหรอไปอยู่วัดโป่งชัยด้วยกันเหรอ จะตามหลวงปู่ไปอยู่วัดโป่งชัยด้วยโอ้ ตามมาอย่างเลย ตามตามตาม โอ้ตามมา ตามมาตามมา อ้อนแล้วอ้อนพระแล้ว แม่เหมียวอ้อนพระ แม่เหมียวอ้อนพระแล้ว แม่เหมียวเป็นเด็กวัด อ้อนพระ ครับขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนญาติธรรมที่ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ ทุกๆคลิปทุกๆกิจกิจของสงฆ์ที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมาเนาะขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่หลวงปู่ได้กระทำในทุกๆบุญขอจงถึงยังสาธุชนทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง